สวัสดีครับ มาตามสูตรเด่นบนล่าง ของรับาลไทยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุด มาดูงวดที่ผ่านมาครับ เลขเด่นให้เด่นไปที่ 5 6 7 5 6 7 ผลออก ผลที่ออก 7 5 7 ล่าง 8 5 บนเข้าทั้ง 3 ตัวเลขเบิ้ล ล่างเข้าไป 1 ตัว เต็มคาราเบลครับงวดนี้เต็มคาราเบล มาทั้ง 3 ตัวล่างมา 1 ตัว ล่างมา 5 บนเข้าทั้ง 3 ตัว เข้า 5 กับ 7 เข้า 5 7 เต็มคาราเบล มาตามต่อ โอ้กระดาษจะหมด กระดาษหมด <coughs> กระดาษหมดครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระดาษใหม่ก่อน สูตรเด่นบนล่าง สูตรเด่น เด่นบน เด่นบนล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ สูตรเด่นบนล่าง ผลที่ออก 356 356 7 โอ้ ออกเรียงเลย 356 7 57 ดูสูตร แม่สูตร ดูแม่สูตรก่อน สูตรนี้บวกยังไง อ๋อ 10 บนบวกหน่วยบน ลบ 1 เดินหน้า 2 10 บน ลบ 1 5 บวก 7 5 บวก 7 ได้ 2 2 ลบ 1 ก็ได้ 1 2 3 งวดนี้จะได้เด่น 1 2 3 ครับ สูตรเด่นบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ